ไปเลยไม่ดีไปเลยเอามันคืออบอุ่นดีแท้ล่ะขอให้สิ่งดีๆเข้ามา
ขอให้สิ่งดีๆ
ดูแล้วปฏิบัติตามก็พอนะครับเพื่อนๆ วันเพ็ญและก็เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องฟวงออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจเฮ้บุญจะส่งให้เราสุขใจเฮ้ แม่นางฟวงไปลอยกระทงแม่นางฟวงแม่นางฟวงเมายาดอง แม่นางฟวงนั่งไม่ได้เลยนะ ไหนลูกๆแต่งตัวกันยังไง ทำไมพี่เมย์กับน้องฟองถึงแต่งตัวเหมือนกันจังเลยครับเพื่อนๆโอ้ยตายแล้ว
เพราะเราคู่กั น
เพราะเราคู่กั
อ้าวพันป้าล่ะ
นน้องฟองก็แต่งตัวเหมือนป๊าป๊าเลยฟันๆนี่ลูกรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจกอดกันนะ
การวันลอยกระทงนะ
เรา รักนะรักน้องฟองนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะครับเพื่อนๆก็คือวันนี้วันที่31 สิงหานะครับเพื่อนๆนะซึ่งกังฟูวันนี้จะไม่ได้ไปเพราะว่าปีที่แล้วเราอ่ะพากังฟูไปแล้วนะครับเพื่อนๆปีนี้ก็เป็นตาม
ไม่ใช่สิงหา
ไม่ได้สิงหา สิงหามันเดือน8
31 ตุลา31 ตุลาวันลอยกระทงนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ป้าเดี๋ยวเราไปลอยกระทงที่บึงสีฐานมอขอกันที่จังหวัดขอนแก่นครับเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันครับผมรำวงวันลอยกระทงตุ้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 ง เป็นวันสงกรานต์ทุกคนครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมเปียกสันเปียกสันสบายใจสบายดีชื่นเย็นฉ่ำอุรานะครับผมผิดวันฝนตกนะทุกผมดูดิ โอ้ตายแล้วลูกมองเห็นปะ
ชัด
ยังไม่ได้หาอะไรกินเลยทำไงดีอะเนี่ยครับผมด้านหน้านี้ก็มีผู้ประสบภัยนะครับซื้อกระทงมาแต่ยังไม่ได้ลอยเลยสู้ๆครับพี่ คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นบูธนะครับจัดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับทุกคนนะมีของขายของกินเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าดูดิทุกคนนะตอนนี้โปร่งแสงโปร่งใสมากเลย ไม่มีอะไรเลยครับผมชิบหายแล้วฮะทุกคนนะทุกคนดูลี้ภัยนะครับผมตอนนี้นะเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดี บังแดดดูน้องปันปันดิ
เอ้ย
น้องฟองยังยิ้มอยู่เลย
น้องฟองอาฟองล่ะ
เปียกหมดแล้ว
เดี๋ยวแล้วปะ
ไม่มีอะไรให้เราแบบว่าเดินเลยนะครับเพื่อนๆไม่มีเลยมีถนนมีผู้ลี้ภัย แล้วก็เห็นสาวๆกับหนุ่มๆที่จีบกันนะครับเพื่อนๆนะไม่มีอะไรเลย ฮอทดอกร้อนๆเลยในวันอากาศเย็นๆเลยน้องฟองมีเงินก็จ่ายตังไปค่ะ ร้านน้ำจิ้มเลยค่ะน้องฟองจ่ายเงินเลยเก่งจังเลย โอ้ยกว่าจะได้หาของกินนะผมหายากมากครับขายดีขนาดไหนด้วยความที่ร้านมันเปิดแบบว่าน้อยอะผมโอ้โหหมดเลยอะหมดแบบหมดจดเลยอะ ฟอง คือแบบ ฟรีมากเลยครับ ฟองกินฮอทดอกไหมอร่อยใหญ่เลยอร่อยมากครับนี่เป็นไส้ชีสสรุปวันนี้ที่ขอนแก่นงานลอยกระทงนะครับเพื่อนๆมันแบบว่ามันร่มเบาๆเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็อากาศก็เย็นนะครับผม
อืม
คำใหญ่
อื ม
อร่อยมาก
โอ้ โห
เฮ้ยมึงก็บังๆไว้สิเฮียคนเขาเห็นเยอะเนี่ยเงียบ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 อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อย่าบอกใครนะว่าเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ย
เงียบ เดี๋ยวมันไม่ดีมันไม่ดี
ปัญหาหลักเลยครับทุกคนนอกจากจะไม่มีอาหารขายแล้วเว้ยมันยังไม่มีกระทงขายด้วยตอนเนี้ย
ไง
เนี่ยมันหมดหมดเลยเนี่ยคราวนี้ก็หมด
เข้าทีมละ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อด้วย
เข้าทีมละมาเลย
ไม่มีกระทงขาย เหรอ
ไม่เหลือเลยว่ะโอ้
ไม่มีกระทงขาย
กระทงอ่ะกระทงให้หนูอันนึงค่ะ
หายแล้วพี่กระทงหมดเหรอ กระทงหมด โอ้โหซื้อกระทงยังลำบากเลยอ่ะโอ้โห โคตรเศร้าเลยอ่ะจริงๆเลยโอ้โห
โอ้แล้วร้านนี้ทำใบตองเลยนะ
ไม่มีหรอ เฮ้ยมีอยู่พี่มันไปซื้อด้านนู้นไปซื้อด้านนู้นไปแย่งชิงมาตบหัวจิกหัวเลยเอากระทงมาให้ได้
กระทงให้น้องฟองหน่อยค่ะ
เฮ้ยมาให้น้องฟองหน่อยมันเป็นกระทงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขนมปังเหรอ
ไม่ใช่มัน handmade ก็ยังดีกว่าไม่มีรอยนะครับเพื่อนๆนะเอา 2 อันเอาให้กังฟูอันหนึ่งแล้วก็เราอันหนึ่งเย้
เออ
นี่คือดีที่สุดแล้วฮิตสุดๆเลย เดี๋ยว
มันเป็นตอไม้กับกระดาษ
อ้าวครับ คืออ้าวครับเดี๋ยวตามสภาพไป
ได้มาแล้ว
เฮ้ยมีอีกหนึ่งอันแล้ว
อย่าลาโกลา
น่ารักลา
ได้แล้วได้แล้วลาโกเลแกละฮาเลฮาเล
เย้
แล้วมันเจาะยังไงอะ
เจาะตรงกลางอันนี้ของกังฟู
ของกังฟู
เฮ้ยของกังฟูสวย
อันนี้เก็บไว้ที่สตูเดี๋ยวอันนี้ไปลอยกับลูกหมีแล้วก็พวกเราทุกคน
อ่ะอะไรอันเดียว
มา เอามันคืออบอุ่นดีแท้ล่ะ
<laughs>
ฮะ
เอาวันนี้ไปลอยเลย เงินเดียว
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยน้ำเต๋อ
ใช่
ไปทุกคนปะ
ไป
คนเยอะมากครับผมแพนดูเพื่อนๆนะ
จะมีให้เราลอยไหมเนี่ย
ฟง มึงจะกัดเขาเหรอลูก น่าดูบรรยากาศ โอ้ แล้วเขาจะมีต่อท่อ PVC ด้านล่างไว้ครับผมให้มันพ่นน้ำอ่ะ
อืม
ให้กระทงมันลอยออกไป
อ๋อ
มุงอ่ะแตะเอาแตะเอา
แต่
แตะเอานะเอา
ต่อกัน
อธิษฐานนะขอให้สิ่งดีๆเข้ามา
ไปสิ่งดีๆ เข้ามา
เยอะๆนะ
เยอะ
เยอะๆ
อยู่กับพ่อไปนานๆนะลูกอ่ะ
ๆกับพ่อแม่นานนะลูก
ฮะคุณนึกว่าผมดุนะ
ทำไมเอาฟองมองหน้างั้นวะ
จุ๊บจุ๊บงูหลากหลากหลากโอ้
<laughs>
พี่อูปล่อยอองคองแทนเลย
บ้านเกาะ โอเค เอาปล่อยเอาฟองเลยเหรอ
ไม่ได้
เอามาไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
ไปเลย
ลอยกระทงพี่แก๊สโดดลงไปลอยไหม มันต้องโดดลงไปไปวางไว้ไกลกระทงถ้าเกิดเราปล่อยตรงเนี้ยมันก็จะลอยแค่นี้
เออ
แต่ถ้าเกิดเราแบบเอาไปปล่อยไกลๆหน่อยอ่ะกระทงมันก็จะไปสิ่งไม่ดีก็จะไป
อ่ะลุกแล้วอ่ะ
เขาเชื่อว่าคำอธิษฐานเนี่ยเรายิ่งไปไกลเท่าไหร่เนี่ยคำอธิษฐานยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเป็นจริงมากเท่านั้น
ชัวร์เลยอุ้มหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วมึง
พี่แก
อุ้มหน่อย
จะต้องเสียสละตัวเอง
อ่ะสมมุติเราลอยไปอย่างนี้จริงๆถ้าเราลอยอย่างเงี้ยมันจะไปแค่นี้
เอาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงอย่ามาพูดเล่นนะกูจริงจัง
มันมีโทรศัพท์เดี๋ยวมันตก
เล่นอะไรพร้อมยัง
มันไม่มีรองเท้ามันจะบาดเนี่ยมันจะแบบ
ไม่ต้อง พูดเยอะนะ อันนี้นะคนจริงอ่ะเขาไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพื่อนๆนะดูแล้วปฏิบัติตามก็พอนะครับเพื่อน
เออ
เฮ้ย ไกล
กระทงเราจะไปในที่ที่แบบว่าดีเราเอาสิ่งไม่ดีลงมาใครจะเอาสิ่งไม่ดีลงไปไหมครับเดี๋ยวผมลงไปให้
บาดไหม
เนี่ยสิ่งไม่ดี
เอาสิ่งไม่ดีลงมาฟ่านๆสิ่งไม่ดีลงมานะลูกนะโอ้ยพ่อ PVC มันดักจูผม ไม่ต้องลงก็ได้พี่อ่ะ
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย
กูสงสารมึงอ่ะเดี๋ยวผมมาผมเอาสิ่งไม่ดีนะครับผมไปลอยทะเลก่อนนะฮะทุกคนนะ
ไปเลยขอไกลที่สุดนะที่จะไกลได้
สู้นะ
มึงต้องไปแตะตรงนู้นแตะเรือลำไฟนั้น
มัน มีฉลามไหมวะ
ไม่มีไม่มีหรอก
มันมีจระเข้ไหมวะ
ไม่มีไปเลย
เอามันไม่ลึกหรอกเหรอ
ไม่ลึกไม่ลึก ไปอีก มึงไปต่อไฟเขาอีก โอ้แม่จะฝากไหมก่อนจะไป
ลาก่อน
<laughs>
เฮ้ยพอไหมวะ
เขียนมรดกยังครับ โอ้โห
สุดยอด
ไกลสุดเลย
มึงเสียโอกาสนี้หารายได้เสริมเลยมึงหาโอกาสนี้หารายได้เสริม
อ่ะ
มีใครหยอดเหรียญลงกระทงไหมครับรอเก็บครับเฮ้ยรอเลยครับเดี๋ยวผมพาไปไกลๆเลยครับ
วันนี้อุทิศตนเพื่อสังคมนะฮะอูจุน
ขอให้สิ่งไม่ดีผ่านไปเยอะๆสิ่งดีๆเข้ามาหาแต่ผม
<laughs>
มีแหงครับผม
มีแหงพี่แก๊สไม่โดดเหรอ
โอ้โหแม่งลงทุนมากไม่
ไม่
กู
ป้าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้หัวโทษโทษโทษ
โอ้
โอ้อะไร
ทำไมพี่อู๋ไม่เอาอองฟองไปลอยด้วย
มองปังไม่ลอย
ฟังลอยไหม
มังลอยไม่ได้เลย
เออ
ความปลื้มปิติของคนด้านหลังที่ยืนมองมึงทำอะไรกันวะ
กูว่าเขาดูความลงทุนของมึงนั่นแหละ
นั่นน่ะเขาก็ลงเขาก็ทำเนี่ยเขาก็เดินเก็บกันปกติเลยเนี่ยเขาเก็บเหรียญกันโดยปกติเลยมันเป็นเรื่องปกติ
โอ้แล้วถอดเสื้อด้วยอ่ะไม่หนาวเหรอวะ
ก็ทำลูก
เฮ้ย เอา อีกรอบเลย
ไหนก็เปลี่ยนแล้วไง
เอาให้สุดครั้งหนึ่งในชีวิตไม่มีโอกาสได้ทำอีก
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวเราพาโอ้เอาไปให้พี่กังฟูนะ
ให้พี่กังฟู
โอเคเอาไปให้พี่กังฟูป่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูแล้วก็ไปลอยกับกังฟูเดี๋ยวฝากช่องไฮยำหน่อยสิแล้วคุณไฮยำคุณหน่อยดิ
อย่าลืมต้องให้หยำนะอุตส่าห์เนี่ยแต่งตัวมาเนี่ยมาก็ช้าไม่ถ่ายอะไรเลยเอาอย่างน้อยก็กลับไปที่สตูก็ได้ว่าไปอยู่กับกังฟูกันดีกว่าเอาทุกคนครับไป
ได้เลยไป
ทำไมน้องฟองออกมาแต่ลูกกำลังน่ารักเลยไหนกังฟูจะมาลอยกระทงตรงไหนทำไมพี่เมย์จัดให้ทุเรศจัง โอ้
<laughs>
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตูนคือใครที่อยู่ด้านซ้ายมือนี่ครีเอทีฟของเรานะครับผมเขาได้เตรียมกระมังมาให้กังฟูนะครับผมในการลอยกระทง
เย้ น่ารัก
กังฟูมานี่ลูกกังฟูหาป๊ามามานี่หาป๊าป๊านี่ป๊าป๊าเนี่ยไม่ใช่ป๊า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 อยู่นี่ แล้วลอยอ่ะจุดเราจุดเดี๋ยวหัวไหม้ลูกจุดก่อน รอก่อน
กลัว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 
รอก่อน ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะแบบกลิ่นปากอะไรเงี้ยลอยไปนะ
<laughs>
นะปูนะมาเร็วๆมาเร็วๆของเราทำเองถือไป เอาไปขอมือก่อนขอมือข้างไหนครับขอมือข้างนี้นะ อ่ะ ลอยกระทงนะอ่ะ3 2 1อ่ะไป เอามันจะกลัวอะไรล่ะมันจะกลัวอะไรล่ะมันมีอะไรที่ต้องกลัวล่ะ
ไปแล้ว
โอ๊ยกลัวอะไร ไม่มีอะไรอ่ะปัดไปอ่ะปัดไปปัดไป ปัดไปกวักไปถึงไม่ดีไปเลยไม่ดีไปเลยชิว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 ไปเลยลอยไปไกลๆเลยนะ
ไกลมากเลย
ลอยไปไกลๆเลยนะ
โอ้มันไกลมันไปนู่นแล้ว
โอ้
โอ้มันไปแล้ว
โอ้ยอย่าแกล้งกูเอากลับมาก่อนกลับมาก่อนโอเคครับผมอ่ะแย่จังเลย
มันไปแล้วอ่ะ <laughs>
ก็ mission complete แล้วนะครับผมสำหรับการลอยกระทงกับลูกๆเรานะครับวันนี้นะครับผมก็ตามประเพณีไทยนะครับเอาสิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับกระทงนะครับผมนะก็ขอให้ลูกๆของเรานะครับสุขภาพแข็งแรงขอแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมวันนี้เป็นการลอยกระทงที่ค่อนข้างที่จะมันไม่ค่อยสะดวกสบายเพราะฝนมันตกด้วยนะครับเพื่อนๆนะอยู่ขอนแก่นจังหวัดไหนฝนตกเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับจังหวัดไหนแบบไม่ตกก็แบบขิงมาหน่อยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับไป
บ๊ายบาย
บายบายครับ ไปอาบน้ำก่อนคันตัวมาก